สวัสดี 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 สวัสดีนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็นำ เอาพระของหลวงพ่อปานวัดบางนมโคนะครับอยุธยาเนี่ยมาให้ชมนะครับมาให้ชมมาศึกษา ส่วนรายละเอียดนั้นปลีกย่อยยิบๆเลย ให้พี่น้องไป ชมหรือว่าไปดูคลิปที่311นะครับจะ บอก รายละเอียดต่างๆไว้ละเอียดยิบย่อยเลย นะ เกี่ยวกับมวลสารหรือว่าพระคาถาอะไรต่างๆสำหรับคลิปนี้และองค์นี้ก็จะให้ดูหรือว่าให้ชมภาพของพระแท้หรือว่าพระที่สวยพระสมบูรณ์นะครับว่าเป็นอย่างไร สำหรับองค์นี้เป็นพระพิมพ์ใหญ่นะครับพระพิมพ์ใหญ่ นะตัวอุก็มีทั้ง หางเนี่ยอยู่มาตรงกลางและ เอ็นมาทางขวาเล็กน้อยแต่อันนี้ตัวอุจะไม่ค่อยชัดนิดนึงนะครับ นะหางตัวอุจะไม่ค่อยชัดนิดนึง นะ โดยมากแล้วพระหลวงพ่อปานเนี่ยนะ พื้นเนี่ยจะเรียบนะครับพื้นจะเรียบที่ผมมีอยู่เนี่ยพื้นจะเรียบองค์ไหนที่พื้นขรุขระนูนๆมานี่ผมจะไม่เอามาเลย เพราะ มันดูแล้วไม่เข้าล็อก นะสำหรับองค์นี้ก็เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับเพราะว่าอะไรครับไม่มีเนื้อเกินตรงนี้นะครับไม่มีเนื้อเกินประมาณตรงนี้ครับเนื้อเกินจะมีนูนๆประมาณตรงนี้ครับ แต่องค์นี้ไม่มีก็เลยจัดอยู่ในชุดของพิมพ์ใหญ่ นี่คือลักษณะผิวพรรณของพระหลวงพ่อปานวัดบางนมโคที่ทันยุคทันสมัยของท่านสร้างนะครับผิวพรรณจะต้องเป็นเช่นนี้นะครับผิวพรรณจะต้องเป็นเช่นนี้ ถ้าท่านไปสนามแล้วเห็นผิวพรรณอย่างนี้ก็หยิบได้เลยนะ หยิบได้เลย ดูด้านหลังเป็นอย่างนี้โอ้โหหยิบได้เลยครับ ด้านหน้าด้านหลังเป็นเช่นนี้เก็บมาได้เลยครับ นะต่อราคากันได้นะครับ นะผิวพรรณด้านหน้าด้านหลังเป็นเช่นนี้ ก็จบเลยส่วน วิธีการดูพิมพ์ใหญ่พิมพ์เล็กก็มาดูคลิปของผมอีกทีก็โอเค แต่เมื่อท่านชมผมแล้วเนี่ยรับรองได้ว่า ดูได้ไม่ผิดครับนะไม่ผิดเลยนะครับรับรองได้ว่าผมสอนที่มันกระทัดรัดง่ายที่สุดแล้วไม่ต้องไปชี้ตำแหน่งโน้นตำแหน่งนี้ตำแหน่งนั้น ถ้ารายละเอียดมีแต่ผิวพรรณไม่ใช่มันก็คือจบ ด่านแรกเราดูผิวพรรณก่อนแต่ผิวพรรณเช่นนี้ก็คือสบาย แต่ถ้าผิวพรรณไม่ใช่แบบนี้ก็วาง ถ้าผิวพรรณเป็นแบบนี้แล้วก็เราก็ศึกษาว่าเป็นพิมพ์ใหญ่พิมพ์เล็กอีกทีหนึ่งแค่นั้นเองไม่ยากหยิบมาแค่1 นาทีนี่ก็โอเคแล้ว แต่หายากนะพิมพ์อื่นยังไงไม่รู้แต่สำหรับพิมพ์ ไก่หางพวงเนี่ยเป็นพิมพ์พระที่หายากราคาแพงสวยๆเนี่ยหลายเซียนนะบอกหายากส่วนใหญ่ก็จะมีแบบรอยใช้แล้วประมาณนี้ครับพอดีผมได้มาเนี่ยจากคนที่เขาไม่ได้ใช้เลยอ่ะง่ายๆไม่ได้ใช้เลยเก็บอย่างดีเลยนะครับ สุดท้ายขอให้ FC ของผมในโชคดีนะครับได้ ไก่หางพวงหรือว่าพิมพ์อื่นๆของหลวงพ่อปานวัดบางนมโคมาติดตัวบูชานะครับ สวัสดีครับ